สวัสดีครับผมพบกับผมโปรตุเกตุงานสวนครับมื้อนี้กับพาไปเก็บเห็ดคือเก่าครับผม กะ เบิ่งบรรยากาศก่อนไปเก็บเห็ดนะครับเนาะ บรรยากาศรอบๆครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นป่าสนเนาะครับเนาะ เป็นป่าสนครับ ป่าสนป่าไม้ไต้นะครับเนาะ ต้นต้นไม้ไต้ครับนี่ครับ ไม้ที่เอามาติดไฟก่อไฟนะครับเนาะ ที่มันเป็นยางครับเขาเป็นสนน้ำมันนะครับเนาะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็ อ่าบรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ ก่อนเราจะไปเก็บเห็ดครับ พาไปเก็บเห็ดอยู่ป่าอยู่ค้าคือเก่าครับผม เมื่อนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ นี่ก็ทางที่เราสิไปเก็บเห็ดนะครับเนาะ นี่ครับ ก็ ไปเก็บเห็ดกันนะครับเนาะ ไปเลยครับผม ครับผมก็นี่ครับผมเห็ดครับผม มันมันออกน้ำทางแหละครับเห็ดเดี๋ยวนี้ เพราะว่าทางในป่ายูคามันไม่ค่อยออกครับ นี่ครับ ออกน้ำทางครับ นี่ครับ มันครับมันออกใหญ่มาน้ำทางนี่ครับ นี่ครับ ใบยูคาออกครับ นี่ครับ เห็ดคล้ายๆเห็ดเอ เห็ดละโงกหน้าเหลืองครับผม นี่ครับมันออกมาน้ำทางครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเป็นป่ายูคาเนาะครับเนาะ นี่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นทางรอบๆนะครับ นี่ครับเป็นทางรอบๆมันออกนำทางครับผมเห็ด นี่ก็เบิ่งกันไปก่อนนะครับเนาะบ่ทันได้เอาดอกครับเห็ดอันนี้ มันย่านมันเบื่อครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ ป่ายูคาครับ แล้วก็ทางทางรอบๆป่านะครับเนาะ ก็หาเบิ่งกันไปครับ เฮาหาเน้นเห็ดเผิ่งเนาะครับเนาะอันนี้ก็ ให้เบิ่งกัน บรรยากาศกันไปนะครับเนาะ ครับผม ไปกันเลยครับ ครับผมก็ หาเห็ดกับ มันก็เป็นแต่เห็ดจังซี่ครับผม นี่ครับ เห็ดคือเห็ดละโงกหน้าเหลืองนี่ครับ แต่บ่อยากได้นะครับเนาะเห็ดแนวนี้ มัน บ่เคยกินนะครับ เห็ดบ้านนี่มันออกแต่เป็นแบบ อันเห็ดละโงก หน้าเหลืองเนี่ยครับ อันนี้เห็ดอิหยังครับพี่น้อง นี่ครับ เอ้ย สัมปปีเห็ด ได้แต่เห็ดเบื่อเห็ดกินบ่ได้ครับ ก็สันนิษฐานเอาวางสั้นแหละครับมันกินบ่ได้นะครับเนาะ บ่กล้ากินครับ <laughs> มันไกลบ้านไกลเฮียน กินมั่วซั่วเดี๋ยวก็งานเข้าครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศป่ายูคาครับผม รอบๆนะครับเนาะบ้านได้พ่ออยู่ครับเห็ดอันที่เราต้องการเห็ดผึ่งครับ เดี๋ยวเรา ไปกันต่อนะครับเนาะหาไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับพี่น้องเจอแล้วเห็ดครับผม เห็ดเผึ่งครับนี่ครับ เอ้ยว่ามันสีบ่พอแล้วครับผม ดอก หนึ่งครับนี่ครับ มันลักออกอยู่จังสี่บ่แม่นมันสิเปื่อยหรือบ่ฮะ โอ้ยโหด โอ้ยโอ้ยโอ้ย หอยแมงเจาะจนว่ามุนหมดครับ โอ้ ได้คือเก่าครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มนะครับเนาะ ในความบ่มีมันก็มีอยู่ครับ เอา ไปกันต่อครับผมหาไปเรื่อยๆครับ โอ้นี่ครับเจออีกดอกหนึ่งแล้วครับมันเป็นเห็ดอีหยังครับนี่ โอ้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 เห็ด เห็ดใส่เดือนบ่เหรอ เห็นว่าเห็ดหนามุมหนาเมา กับบ่ทันเอาครับ กับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับเนาะสดๆครับ เอาเห็ดดอกนี้อีหยังกินครับนี่ นี่ครับโอ้ย เต่าบ่คือกระต่ายกินนี่ครับนี่ นี่ครับ บรรยากาศสดๆนะครับเนาะ แดดมันส่องตะวันออกมาทางนี้ครับ สะท้อนแสงครับ ส่องมาจากบนบนเนินนะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็หาไปทางนี้นะครับเนาะ นี่ครับ เป็นแต่ออกครับฝนมันตกมือสองสามมือก้อนนะครับ เห็ดนะครับเนาะ นี่เดี ถามหา มาแล้วครับ อัน เห็ดคล้ายๆเห็ดละโงกกันแหละครับ นี่ครับนี่ก็แมนครับ โอ้ เห็ดเผิงไปทางใดเนาะหายากเลยครับเห็ดเผิง หาไปเรื่อยๆครับ นี่ก็เป็นได้เห็ดนะครับนี่ บ้านได้เอาครับเนาะ หาไปเรื่อยๆครับเอาเอาแต่เห็ดเผิงนะครับผม ไปกันต่อเลยครับ อุ้ย พี่น้องเห็ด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  นี่ครับ สามดอกเลี้ยงกันใส่ลายเลยครับนี่ครับ โอ้ย คุณครับ เกิดอยู่ข้างใต้นี่ก็มีโอ้ย คุณครับ ดอกบักใหญ่ๆเลย บ่กล้าเอาไปกินคือเก่า <laughs> ครับผม พามาเบิ่ง อันใดเป็นตะกินเฮาก็จังเอาเนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าเฮาสิเอาซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้ครับ เลือกคือกันเด้ครับเด้อเห็ดครับผม นี่ก็หาแต่ได้ เห็ดเผิ่งดอกนึงนะครับ นี่ครับอยู่ในถุง แต่ลิโตนครับ <laughs> เห็ดมันบ่ออกครับเนาะ บ่แม่นว่าเห็ดมันบ่ออกครับเห็ดมันออกอยู่แต่ว่าเห็ดที่เฮาสิเอามันบ่ออกครับ ไปครับหากันต่อครับผม ครับนี่ดอกหนึ่งครับผม ดอกนี่ก็แมงกินจนว่ามุนเอเล่ครับหนึ่งครับ เอ้ย มันก็ออกอยู่แล้วครับเห็ดอ่ะ นี่ครับ เป็นแต่ออกง่ายนะครับเนาะเห็ดเนาะ มันซุ่มดีครับ ข้างนอกอากาศก็หนาว แต่ว่าในดินมันอุ่นครับ มันก็เลยเกิดเห็ดเนาะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ ป่าเห็ดเฮาครับ มื้อนี้คือสิได้ดอกเดียวส่ำนี้แหละเดี๋ยว คันมันบ่ได้เพิ่มเดี๋ยวก็สิ พอแล้วครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับเห็ดเป็นเห็ด มันเป็นเห็ดเผิ่งนะครับเนาะครับ เกิดหลายอยู่เห็ดครับ ว่าเห็ดที่เฮาสิเอามันบ่มีครับเนาะ เบิ่งกันไปครับบรรยากาศป่าเห็ด ป่ายูคานะครับเนาะ นี่ครับเป็นแต่เกิดครับเห็ด เพราะว่ามันไหม้มันผุมันพังหลายนะครับเนาะ เศษไม้ใบไม้ใบตอกครับมันหลาย นี่ครับ เป็นตะออกเป็นตะออกเห็ดครับก็ออกอีหลีแหละครับ แต่ว่ามัน เห็ดคือว่าเนาะ อันเฮาสิกินน่ะมันบ่ออกครับผม ครับผมมื้อนี้ก็คือสิพอสำนีก่อนนะครับ อากาศมันหนาวๆครับผม เห็ดคือมันก็บ่ออกครับ เห็ดที่เขาเสียวนะครับเนาะ กยังไงก็ฝากติดตามนะครับเนาะติดขอบคุณที่ติดตามรับชมครับมื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ เห็ดดอกเดียวนะครับเนาะนี่ครับ โอ้ยตาลิตนครับมื้อนี้บ่ได้เห็ดได้หยังนะครับ ผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเนาะครับผมขอบคุณครับ